ซา saola ยูนิคอร์นแห่งเอเชียที่หายไป ตำนานที่ยังหายใจอยู่ ในป่าที่เงียบที่สุดแห่งเทือกเขาอนามัย ที่ขอบแดนเวียดนามลาวยังมีตำนานหนึ่งที่หายใจอยู่ saola เพิ่งถูกนักวิทยาศาสตร์ค้นพบในปี 1992 คนเรียกมันว่า ยูนิคอร์นแห่งเอเชีย ไม่ใช่เพราะมีเขาเดียวเหมือนในนิทาน แต่เพราะหายากจนแทบไม่มีใครเคยเห็นตัวจริง วันนี้ saola อยู่ในขั้นใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง อาจเหลือเพียงหลักสิบหรือหลักร้อยตัว และอาจจะหายไปจากโลกนี้ก่อนที่ลูกหลานเราจะได้เห็น 1. การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของศตวรรษ เดือนพฤษภาคม 1992 ทีมนักวิทยาศาสตร์จาก WWF และกรมป่าไม้เวียดนามกำลังสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพในป่าลึก การค้นพบครั้งแรกในรอบ 50 ปีโลกวิทยาศาสตร์ตื่นเต้นกันใหญ่ ชาวบ้านท้องถิ่นเรียกมันว่า saola แปลว่า เข็มหมุน เพราะเขาตรงยาวเหมือนเข็มหมุนพวกเขารู้จักมันมานานแล้ว แต่คนนอกไม่เคยรู้ 2. สัตว์ปริศนาแห่งป่าอันนาไม saola เป็นสัตว์ที่แปลกมากตัวใหญ่เท่าแพะใหญ่หนัก 80-100 กิโลกรัมหน้าตาคล้ายละมั่งแต่มีเขาตรงยาว 50 เซนติเมตรทั้งตัวผู้และตัวเมียมีเขา สีขนน้ำตาลเข้มมีลายขาวที่หน้าเหมือนแต่งหน้าธรรมชาติ คิ้วขาวแก้มขาวหางสั้นขาเรียวเดินเงียบเหมือนเงา ที่แปลกที่สุด saola มีต่อมกลิ่นใหญ่ที่หน้า สามารถเปิดปิดได้เหมือนกระเป๋าลับ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าใช้สื่อสารกันในป่าหนาทึบ saola อยู่แค่ในป่าดิบชื้นบนภูเขาสูง 300-1,800 เมตร กินใบไม้นุ่มๆผลไม้ป่าใช้ชีวิตเงียบๆเดี่ยวๆหรือเป็นคู่หลบซ่อนในป่าทึบ 30 ปีผ่านไปนักวิทยาศาสตร์ถ่ายภาพ saola ในธรรมชาติได้แค่ไม่กี่ครั้ง ส่วนใหญ่เป็นภาพจากกล้องดักถ่าย เบลอๆไกลๆทำให้มันยิ่งลึกลับ 3. วิกฤตการสูญพันธุ์ วันนี้ saola อยู่ในขั้นใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง คาดว่าเหลือไม่เกิน 750 ตัวและอาจจะน้อยกว่า 100 ตัวด้วยซ้ำ สาเหตุหลักคือ กับดักล่าสัตว์ที่ชาวบ้านวางไว้ล่าสัตว์อื่นแต่ saola เดินไปติดโดยไม่ได้ตั้งใจ กับดักลวดเหล็กเหล่านี้มีนับหมื่นอัน กระจายทั่วป่า การทำลายป่าการสร้างถนนการขยายหมู่บ้านทำให้ถิ่นอาศัยของ saola หดหาย ป่าที่เคยต่อเนื่องกลายเป็นเกาะเล็กๆแยกกัน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปและกดไลค์กดติดตามขอบคุณครับ